สวัสดีค่ะ ฝันพารวยค่ะมื้อนี้พา
นำทางด้านความ
เอฟ ซีมาเกาะติดสถานการณ์ทางวัดนิรนามเนาะค่ะเนาะ
ร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง
ค่ะ
ซึ่งประวัติของท่านนั้น
มาไหว้
ศรีวลีเถระเจ้านี้นะครับท่านแต่งเดินทางไป
พระอาจารย์วัดพระนิรนามนะคะแล้วก็
แห่งหนตำบลใด นะครับตั้งแต่ครั้งพุทธกาล
เพิ่นทำพิธี
ถึงแม้ว่าสถานที่ที่ท่านไปนั้นนะครับจะ
ของ ปู่ตาเดียวแล้วก็
แห้งแล้งอดอยากขนาดไหน นะครับแต่เมื่อ
ปู่วัดกุนแฮเนาะค่ะ
คนอยู่ในบริเวณละแวกนั้นนะครับทราบข่าวว่าท่านเดินทางไป
ค่ะ กับพร้อมกับ พระอาจารย์นิรนามเพิ่นปล่อย
ก็จะได้นำเงินทองสิ่งของข้าวปลาอาหารมากมาย
ออกมาเนาะค่ะ เดี๋ยวไปติดตามนำกันเลยค่ะ เอฟ ซี ว่า
ท่านทุกแห่งหนไป
เพิ่นให้ตัวใดได้ตัวใดเนาะค่ะ ซึ่ง
ดังนั้นนะครับองค์สมเด็จ
งวดนี้ เจ๋งๆไปนำกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นกะ
จึงได้ตรัสแล้วก็ได้กล่าว
เปิดภูมิเปิด
ชมนะครับว่าพระศรีวลีเถระ
บารมีเปิด
เจ้านั้น
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ
ที่เป็น
กะงวดนี้คิดว่าบ่พลาดเนาะค่ะ เอฟ ซี
นี้นะครับ
ก็ให้ไปเกาะติดสถานการณ์นำกันเนาะค่ะว่าเพิ่น
ท่านที่เดินทางมานะครับ ถือว่าเป็นบุญครับถือว่าเป็นบุญจริงๆ
จะได้แนวทางตัวใด ตัวใด
ได้ กราบขอพรนะครับจากองค์
ไปฟังพระอาจารย์นิรนามนำกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิให้ตัวใด
ศรีวลีเถระเถระเจ้านะครับ หาโอกาสยากนะครับบรรลุถึงโอกาสถือเป็นบุญจริงๆเอาสาธุสาธุขอให้ทุกท่านสำเร็จ
ไปติดตามนำ กันเลยค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ฝันพาด้วยในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางในการหาตัวเลขและหาคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ขอให้ทุกท่านนั้นนะครับสมดังปรารถนา
ค่ะก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเอฟซีเด้อไปติดตามนำกันเลยค่ะ
และวันข้างหน้านั้นนะครับอยากได้เห็นภาพ ที่ทุกท่านได้มารวมตัวอยู่ต่อหน้าพระอาจารย์
ไปเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ผ้าป่า
จ้า
ลืมของที่รถกลับมาหอดละไป เออผู้รับสาย
ค่ะ
ปิดโทรศัพท์สกันเดอร์
พี่น้องฝันพารวยเนาะค่ะ
จะ
มื้อนี้มาวัดพระนิรนามเนาะค่ะ
คิดว่าคลื่น สัญญาณนะครับคงจะไม่ถูกรบกวน
ก็ให้ มาติดเกาะติดสถานการณ์ทางวัดนิรนามเนาะค่ะเอฟซี
รอบ แต่ว่าอยู่ตรงนี้
ก็ไปติดตามนำกันเด้อค่ะว่า พระอาจารย์นิรนามเพิ่นจะให้ แนวทางตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ติดตามสถานการณ์นำกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคนก็หลายหลายเนาะค่ะ เอฟ ซี
ครับขออนุญาตทำความเข้าใจอย่างสี่นะครับว่า เที่ยวนี้นี่ท่านพระอาจารย์เพิ่น สิโชว์รอบเดียวครับแล้วก็สิบ่ปิดประกาศไว้คือเก่า เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องเขาแบ่งปันกันไปเอา อันนั้นเทือมันก็ ได้โชว์โพดเนาะ โชว์หลายๆก็ห้าบ่
เดี๋ยวเข้าไปทางในนำเด้อค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์จังซี่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตว่ามื้อนี้โชว์รอบเดียวครับพยายามไทย
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเลยค่ะ
แล้วขอให้พ่อมีอ่าท่านบารมีแก่กาสูงขึ้นทรงเหลือ ช่วยเหลือคุ้มวัดคุ้มว่าช่วย อ่าเสร็จสับเรียบร้อยบ้านนี้เด้อ เออบัดนี้ก็ ไปมากราบมาไหว้ก็หาเครื่องขียะสังเวยมาเอาอย่าลืมว่าเฮ็ดให้แล้วเพิ่นได้อยู่ได้กินเฮาก็ได้อยู่ได้กินคือกันกับคนนี่ล่ะ ว่ามันเฮ็ดมาตั้งไว้แล้วย่างเสือเสือเลยบ่แม่นเด้ เด้อก็เหมือนคนที่อยากจะตั้งศาลพระภูมิหรืออยากจะตั้งศาลพระพรหมอะไรต่างๆเฮ็ดไปแล้วก็ต้องดูแลเพิ่น นะอ่าคุ้มวัดคุ้มว่าเจ้าวัดเจ้าว่าจุดดอกไม้ธูปเทียนวันพระวันศีลยะละวันพระยะไลให้จุดธูปจุดเทียนบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งมาเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงขอให้ใสหงหงคือดังทองอยู่ในเบาขอให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าซุ้มหมู่เจ้าที่มากราบมาไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่กุดแห่ปู่ตาทิพย์พระอาจารย์นิรนามวัดป่าบุรพารามแห่งนี้เด้อสา ธุ สัพเพสัตตา สัตตานวาปิจาพระมมาราชอินทาจโตโลกปาลาจเทวตายโมเมตามนุสจมาสตาวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหุนตุปุญญานิกตาตานิเมสุขัญจติวิดันเทนตุกิปังปะเปทวมาตังอิมินาปุญญกาเมนะอิมินาอุติเสนะจกิปะหังสุรเพเทวตันอุปาเจตนาหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมะนาสันโตสัพพทาเยวจัจจโตภเวภเวโอจุจิตังสติปัญญาสันเนโคเลียมหินามาลาลาพันโตโนกาสังกาตุนเจวิสุเมพุทธติปวาโรนาโทตโมนาโทวารุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมะมะเตโสตมะอนุภาเวนะมาโลกาสังลาพันโตวะเอาเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงรวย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 สุขคนเด้อถือลอตเตอรี่เลขล่างสองตัวสามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งเด้อสา
ผู้
ธุ
ผู้จะใกล้ตีข้องนะก็ยังมีโอกาสนะครับธูปเทียนดอกไม้สดทางคณะกรรมการนั้นจัดเตรียมเอาไว้นะครับก็เรียนเชิญนะครับตาม กำลังศรัทธานะครับเพราะว่า รายได้ทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับก็จะได้นำขึ้นถวายท่านพระอาจารย์นิรนามนะครับเสร็จแล้วก็จะได้รวบรวมเป็นทุนทรัพย์ในการสร้างถนนคอนกรีตนะครับภายในวัดฉะนั้นนะครับก็ รออธิษฐานแล้วก็ยกมือสาธุนะครับอนุโมทนาบุญร่วมในกับโครงการของท่านพระอาจารย์นิรนามได้นะครับวันนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งสิ้นฉะนั้นสิ่งที่คงไว้สิ่งที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันก็คือ เขียนที่เขียนที่นี่ก็ได้พ่อ
ค่ะ
แปะที่นี่หรือเขียนที่นี่ก็ได้ จังบ่ได้ยกดน
ขอบคุณมากนะคะ
ผู้ยกปวดแขน เก็บภาพไว้นะครับ แล้วก็แบ่งปันกันไป ห้ามแพงห้ามตัว ห้ามไปแกล้งผู้อื่น เพราะว่าเจ้าของที่อับโชค อาจารย์เป็น พร้อมแล้วครับท่านอาจารย์เมตตาครับสาธุพร้อมกันนะครับ สาธุ สาธุ สาธุพ่อออกไปยืนนาต้นไม้นะ
ทางนี้เธอ
อย่าหันดูเออข้างไว้สักก่อนเนี่ยมุมนี่ได้ทายสักก่อนจักสองสามนาทีสักก่อนแล้วค่อยหันไปด้านกลางหันไปด้านซ้ายครับ
นี่เด้อค่ะ คือ เลขอาจารย์พานิรนามเนาะค่ะเพิ่นจะโชว์แค่รอบเดียว โชว์ในวัดแล้วเพิ่นก็บ่ติดป้ายประกาศคือเก่าเนาะค่ะเอฟ
อ๋อขอเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันเด้อพี่น้องก็ได้มาก็ให้ได้โชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้ได้กลับขึ้นมาหาวัดป่านิรนามพระวัดป่าบุรพารามครับมา
ซี ค่ะสาธุไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือ
ร่วมสร้างกับท่านพระอาจารย์นิรนามเด้อพี่น้องเด้อ
หวยวัดพระนิรนามเด้อค่ะเด้อ เอฟซี
อาจังใดครับตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ครับ
ค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้
เป๊ะๆเลยเนาะค่ะเนาะตรงใจผู้ใดก็นั่นเด้อค่ะเอฟซี
ร่วมสร้างช่วยท่านพระอาจารย์
เด้ อ
นะครับเอาจังใดก็ สุขหมานร่วมกันสุขหมานน้ำกันครับ
เนาะค่ะ ค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเอาแล้วก็คือไปจัดเลยเด้อค่ะเด้อ แอดก็
ก็ออกไปหนาต้นไม้เลยครับออกออกไปทางหนาหนาหนาต้นไม้เออพ่อไปยืนนี่หันละครับยืนหันเออเป็น
ก็ติดสถานการณ์อยู่ทางพี่ เพิ่นโชว์ป้ายแล้วก็คือ ให้หาแนวทางเอาเด้อค่ะ นี่คือ
ครับจึงใดก็ขอให้ทุกท่านได้นำต้นผ้าป่า
หวยวัดพระนิรนามเนาะค่ะเนาะ
แห่เข้ามาถวายพระอาจารย์ได้
เพิ่นจะโชว์แค่รอบเดียวเพิ่นบ่ได้ติดป้ายประกาศคือเก่าเนาะค่ะรอบนี้เพราะว่าเพิ่นเปิดภูมิเปิดหยังแล้วเรียบร้อย
ร่วมสร้างเด้อ นะครับขอให้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ครับแค่เป็นแนวทางนะครับแค่เป็นแนวทางขอให้มีสติ
แล้วก็ให้แอด แอดมินก็ มาติดตามสถานการณ์ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ในการลงทุนในการเสี่ยงโชค ท่านทางพระอาจารย์เพิ่นกับโมโหนะครับว่าจะออกตัวใดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นนิมิตได้นะครับก็ว่าไปตามนิมิต
ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะคะเด้อให้
ถือบ่ถือ แม่นบ่แม่นจังใดก็
เอฟซีทุกคน
อย่าว่ากัน
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อ
แต่สิ่งที่แน่ๆนะครับก็คือ
กลับไปหาจัดเลยค่ะ
โครงการที่จะสร้างที่จะเป็นสาธารณประโยชน์ภายในวัด
ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
นะครับนี่คือสิ่งที่แน่นอน
สวัสดีค่ะ
นะครับได้บ่ได้ถือบ่ถือจังได้แต่มาซอยกันสร้างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
จัดเลยค่ะสิได้มาสั่งน้ำเพิ่น
หลังวันที่หนึ่งเนาะ หลังวันที่หนึ่งนี่หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้มา